สวัสดีครับ วันนี้พามาชมความแตกต่างของลูกพ่วงครับ นี่คือสามเหลี่ยมลูกพ่วงรุ่นใหม่ของผมนะครับ อันนี้คือรุ่นเก่า นี่รุ่นยังไม่ได้ปรับปรุง อันนี้คือลูกพ่วงตัวแรกนะครับ เอ้ยตัวที่สองครับ ตัวแรกจอดอยู่ข้างบนนู่น รุ่นใหม่ก็จะถอดนี้ได้นะครับ เหมือนของจริงอะครับ มันจะถอดอันนี้ได้แต่ตอนนี้รอดอกตาบเกลียว M2 อยู่ครับ ข้างในรถก็จะประมาณนี้นะครับ
อะไร
ก็จะ
อะไร อะไรเดี๋ยววางท่า อะไรเดี๋ยววางท่า
นี่คือรุ่นเก่า
มันเนี่ย อะไรวะ